สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการครูเจี๊ยบพอดแคสต์ครับ และแน่นอนอยู่กับผมแซมเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่หลายคนจับตามองกันแบบไม่กระพริบตา นั่นก็คือราคาทองคำครับ ใครที่มีทองอยู่ในมือ หรือกำลังเล็งๆว่าจะเข้าซื้อดีไหม วันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ตอนนี้ถ้าใครได้เปิดกราฟดูนะครับ อย่างรูปที่เราแนบมาให้ จะเห็นภาพที่น่าสนใจมากๆครับ ภาพใหญ่ของราคาทองคำเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบของเทรนด์ขาลง แต่ในช่วงสั้นๆ ไม่กี่วันที่ผ่านมา เราจะเห็นว่าราคามีการดีดตัวขึ้นมาอย่างมีนัยยะสำคัญ พยายามจะสร้างฐานใหม่ในกรอบสามเหลี่ยมเล็กๆ เหมือนกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะไปทางไหนต่อดี ตอนนี้ราคาก็ป้วนเปี้ยนอยู่แถวๆ 3,338 จุด พอดีเป๊ะเลยครับ คำถามสำคัญคือ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมกราฟถึงออกมาเป็นทรงนี้ ผมจะสรุปข่าวสารสำคัญที่กำลังขับเคลื่อนตลาดให้ฟังกันชัดๆ เป็นข้อๆ เลยครับ ปัจจัยแรกที่คอยดึงราคาทองเอาไว้ทำให้เราเห็นกรอบขาลงใหญ่ๆ นั่นก็คือ ท่าทีของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดครับ ตอนนี้ตลาดมองว่าเฟดน่าจะยังไม่รีบลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้ พอมีสัญญาณแบบนี้ปุ๊บ เงินดอลลาร์ก็จะแข็งค่าขึ้นมาทันที ซึ่งเป็นเหมือนยาขมสำหรับทองคำเลยครับ เพราะทองซื้อขายด้วยดอลลาร์ พอดอลลาร์แพง ทองก็เลยถูกกดราคาลงมา บวกกับข่าวดีที่ว่าความตึงเครียดในตะวันออกกลางเริ่มคลี่คลายลงบ้างแล้ว นักลงทุนก็เลยใจชื้น ขายทองคำที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยออกมาบ้างครับ นี่คือฝั่งที่คอยดึงราคาลง แต่ทำไมราคายังดีดตัวกลับขึ้นมาสู้ได้ล่ะ นั่นก็เพราะมันมีอีกแรงมาดันครับผม แรงหนุนแรกเลยมาจากธนาคารกลางทั่วโลกครับ ตอนนี้หลายประเทศโดยเฉพาะฝั่งเอเชียเนี่ยเดินหน้าลุยซื้อทองคำเข้าคลังสำรองกันหนักมากครับ เป็นการสะท้อนว่าลึกๆแล้วทั่วโลกยังเชื่อมั่นในทองคำมากกว่าสกุลเงินดอลลาร์ในระยะยาว แรงหนุนที่ 2 ก็คือเงินเฟ้อครับ แม้ตัวเลขจะดูดีขึ้น แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ทำให้คนกังวล นักลงทุนส่วนหนึ่งก็เลยยังมองว่าทองคำนี่แหละ คือหลุมหลบภัยจากภาวะของแพงที่ดีที่สุด และสำหรับนักลงทุนในบ้านเรานะครับ มีอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญเลยก็คือ ค่าเงินบาทที่อ่อนค่าครับ ต่อให้ราคาทองในตลาดโลกนิ่ง ๆ แต่ถ้าเงินบาทเราอ่อนลง ราคาทองคำแท่งในประเทศก็จะยังปรับตัวสูงขึ้นได้ครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมราคาทองบ้านเราถึงยังยืนหยัดอยู่ได้ เพราะฉะนั้นภาพที่เราเห็นในกราฟตอนนี้มันคือการงัดข้อกันแบบชัดๆเลยครับ ระหว่างแรงกดดันจากดอกเบี้ยของเฟดกับแรงหนุนจากความต้องการของธนาคารกลาง และภาวะเงินเฟ้อ แล้วต้องจับตาดูอะไรต่อ ให้ดูตัวเลขในกราฟเป็นหลักเลยครับ แนวต้านสำคัญด่านแรกตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 3,358 และด่านใหญ่ที่ 3,394 ครับ ถ้าทองมีพลังฮึดสู้จนทะลุผ่านระดับนี้ไปได้ ก็มีโอกาสไปต่อได้สวยๆเลยครับ แต่ในทางกลับกัน แนวรับก็สำคัญมาก แถวแถวๆ3,333 ที่กำลังสู้กันอยู่ตอนนี้ ถ้าหลุดลงมา ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีที่แนวรับถัดไปแถวแถวๆ3,293 ครับผม ก็หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านในการตัดสินใจนะครับ ตลาดช่วงนี้ผันผวนต้องตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดครับ สำหรับวันนี้ผมแซมและครูเจี๊ยบพอดแคสต์ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ